คืนหนึ่งในสมัยพุทธกาล พราหมณีมันตานีภรรยาแห่งพราหมณ์คัคคะปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งนครสาวัตถี
องคุลิมาล
ได้ให้กำเนิดทารกน้อย และในคืนเดียวกันนั้น พระแสงอาวุธของพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ปรากฏแสงวาบขึ้น พราหมณ์คัคคะทูลตอบว่าเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้น เป็นลางบอกเหตุถึงการถือกำเนิดของมหาโจรที่โหดเหี้ยมเกินมนุษย์ ให้สั่งประหารกุมารน้อยของเขาเสีย ท่านปุโรหิต กุมารน้อยนี้ หากเขาเติบโตขึ้นมาเป็นโจร เราค่อยประหารเขาไม่ดีกว่าหรือ เวลานี้ท่านจงเลี้ยงดูเขาให้เติบโตเถิด จงให้ชื่อกุมารน้อยนี้ว่าอหิงสกะ อันมีความหมายว่าผู้ไม่เบียดเบียนเถิด เมื่ออหิงสกะกุมารมีอายุพอจะศึกษาศิลปวิทยาแล้ว บิดามารดาได้ส่งไปเรียนกับอาจารย์ทิสาปาโมกข์ที่สำนักตักกศิลา อหิงสกะกุมารเป็นคนมีปัญญา มีความประพฤติเรียบร้อย เป็นที่พอใจของอาจารย์มาก จนเป็นที่อิจฉาริษยาของศิษย์คนอื่นๆ จึงพากันออกอุบายเพื่อกำจัดอหิงสกะ ให้ร้ายว่าอหิงสกะมานพนั้นคิดจะประทุษร้ายอาจารย์ เมื่อถูกกรอกหูบ่อยเข้า ก็เกิดความหวาดระแวง อาจารย์จึงออกอุบายกำจัดอหิงสกะมานพเสีย
อหิงสกะ เจ้าเป็นศิษย์ที่มีความพร้อมที่จะเป็นผู้สืบทอดของวิชาในขั้นสุดท้ายจากข้า หากแต่ในการจะร่ำเรียนวิชานี้ เจ้าจะต้องฆ่าคนให้ครบหนึ่งพันคนเสียก่อน
ด้วยนิสัยรักวิชา อหิงสกะมานพจึงยอมปฏิบัติตาม มุ่งหน้าสู่ป่าชาลิวัน นับแต่ออกจากสำนักอาจารย์มา อหิงสกะก็คอยดักซุ่มฆ่าคนไปเรื่อยๆ จากหนึ่งศพเป็นสองศพ สามศพ จากสิบเป็นร้อย เจอใคร องคุลิมานฆ่าหมด ไม่เลือกว่าผู้หญิงผู้ชาย คนเฒ่า คนแก่ ลูกเด็กเล็กแดง แม้กระทั่งกลางคืนก็ยังเข้าไปฆ่าคนถึงที่นอน เมื่อฆ่ามากเข้ามากเข้า ก็จำไม่ได้ว่าฆ่าไปแล้วกี่คน อหิงสกะมานพก็ตัดเอานิ้วก้อยคนที่ตายคนละหนึ่งนิ้ว มาทำเป็นพวงมาลัยคล้องคอไว้ เพื่อเป็นเครื่องนับจำนวนคนที่ตนฆ่า เป็นที่มาของชื่อโจรป่าองคุลิมาล ซึ่งหมายถึงผู้ที่นำนิ้วมาร้อยไว้ด้วยกัน หากแต่มารดาเมื่อรู้ข่าวว่าจอมโจรองคุลิมาลจะผ่านมาทางราวป่าของเมืองสาวัตถีบ้านเกิด กลับนึกดีใจเป็นยิ่งนัก ตั้งใจมั่นว่าเมื่อฟ้าสางจะรีบออกไปหาบุตรอันเป็นที่รักทันที ฝ่ายองคุลิมาลเขามีความตั้งใจว่าเมื่อรุ่งสางหากออกไปพบใครเป็นคนแรกจะฆ่าให้ตายเสีย เพื่อให้ครบหนึ่งพันคน ในยามเช้ามืดของวันนั้น พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยญาณว่า องคุลิมาลในคราวนี้จะก่อกรรมหนัก คือจะฆ่าผู้เป็นมารดาหากได้พบเจอ แต่เมื่อตรวจดูผลกรรมในอดีตชาติแล้วก็ทรงทราบว่า หากองคุลิมาลได้รับคำสอนที่เหมาะสม ก็จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ แต่ถ้าจอมโจรองคุลิมาลสังหารผู้เป็นมารดาเสียในคราวนี้แล้ว ก็จะกลายเป็นอนันตริยกรรม คือกรรมอันหนักที่จะทำให้ไม่สามารถบรรลุได้ในชาตินี้ ไม่ว่าจะทำดีมากขนาดไหนก็ตาม พระองค์จึงรีบเสด็จไปโปรดจอมโจรองคุลิมาล เมื่อองคุลิมาลเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็หมายจะปลิดชีวิตแล้วตัดเอานิ้วที่หนึ่งพันไปบูชาครู แต่ยิ่งไล่ตามเท่าไหร่ก็เหมือนพระพุทธองค์ยิ่งอยู่ห่างออกไปเท่านั้น
สมณเจ้าจงหยุด
เราหยุดแล้วองคุลิมาล
ท่านเป็นนักบวชเหตุใดจึงกล่าววาจาปดเช่นนี้
เราหยุดแล้วองคุลิมาล ท่านเล่าจงหยุดเถิด เราละกิเลสละการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทั้งปวงได้แล้ว จึงชื่อว่าหยุดแล้วในกาลทุกเมื่อ ท่านเล่าองคุลิมาล ท่านยังไม่ละต่อการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ในใจเต็มไปด้วยกิเลส เราจึงหยุดแล้ว แต่ท่านเล่ายังไม่หยุด
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า บัดนี้ข้าเกิดดวงตาเห็นพระธรรมแล้ว ขอบรรพชาเป็นภิกษุอยู่ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ได้หรือไม่
นับจากนี้ไปท่านจงมาเป็นภิกษุเถิด ละเว้นจากการเบียดเบียน แล้วเราจะปกป้องท่านเอง อหิงสกะเมื่อบวชเป็นภิกษุในบวรพุทธศาสนาแล้ว หากแต่เมื่อใดมีผู้จำได้ว่าพระอหิงสกะคือจอมโจรองคุลิมาล ท่านก็จะได้รับก้อนหิน ท่อนไม้ขว้างปาให้ได้รับบาดเจ็บ แม้ศีรษะจะแตกโลหิตไหลอาบร่างแต่พระอหิงสกะก็มิเคยพร่ำบ่นกลับก้มหน้ารับผลแห่งกรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ด้วยความสงบนิ่ง พระเจ้าประเสนทิโกศล เมื่อได้ทราบความว่าจอมโจรองคุลีมานออกบวชก็รีบมุ่งหน้าไปพบกับพระผู้มีพระภาคเจ้าหมายจะขอตัวพระอหิงสกะเพื่อลงโทษให้สมแก่เหตุที่เคยเป็นมหาโจรมาก่อน มหาบพิตรก่อนที่ท่านจะนำตัวขององคุลีมานกลับไปขอให้ท่านจงสดับธรรมจากภิกษุของเราก่อน
พระพุทธองค์ทรงสอนว่าคนเราจะเป็นไปตามความคิดในใจเรา ถ้าหากคิดดีเราก็จะทำดี หากคิดชั่วเราก็จะทำชั่ว ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์คือใจของตัวเอง
พระรูปนี้แสดงธรรมได้ลึกซึ้งยิ่งนัก พระรูปนี้คืออหิงสกะก่อนที่จะบวชทุกคนรู้จักเขาดีในนามขององคุลีมาน น่าอัศจรรย์นักพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านทำให้ผู้ที่ใครๆหวาดกลัวสงบนิ่งได้ องคุลีมานข้าจะไว้ชีวิตและให้อิสระแก่ท่าน
ขอบพระทัยในความเมตตาของพระองค์ยิ่งนัก
คนที่ท่านควรขอบใจในความเมตตาคือพระตถาคตต่างหากเล่า
ก่อนนั้นเรามีชื่อว่าอหิงสกะ แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน แต่เรานั้นกลับเป็นมหาโจร ถูกกิเลสครอบงำจิตใจ จนเมื่อได้มาพบกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้รับความเมตตา แล้วจึงคิดถูก คิดดี เข้าถึงธรรมะอันประเสริฐสุดได้